สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกันในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เรื่องระบบย่อยอาหารก่อนอื่นเลยเรามาดูหัวข้อรู้หรือยัง ข้อแรกที่เขาถามว่า อาการปวดท้อง หลังรับประทานอาหารเนี่ยเกิดจากพฤติกรรมใดบ้าง แน่นอนอาการปวดท้องก็จากการรับประทานอาหาร เกิดจากพฤติกรรมรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสม เช่นอะไรบ้าง 1. รับประทานอาหารมากเกินไป 2. รับประทานอาหารไม่ตรงเวลา 3. รับประทานอาหารเร็วเกินไป 4. รับประทานอาหารแล้วไปทำกิจกรรมอื่นทันที 5. รับประทานอาหารที่ไม่สะอาดหรือมีรสจัด พฤติกรรมเหล่านี้มันก็จะส่งผลให้ร่างกายเราปรับสภาพไม่ทัน อาจจะจุกหรืออาจจะปวดท้องได้นะครับ ข้อต่อไปนะ เขาถามว่าระบบย่อยอาหารมีประโยชน์อย่างไรต่อร่างกาย ระบบย่อยอาหารเนี่ยตามชื่อของมันเลย ก็คือจะย่อยสารอาหารที่มีขนาดใหญ่อนุภาคใหญ่ให้มีขนาดเล็กลง จนสามารถดูดซึมเข้าสู่เลือดได้ ดูดซึมเข้าสู่เลือดได้เพราะอะไร เพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ใช้ประโยชน์ต่างๆส่วนของร่างกายนะครับ กิจกรรมที่2หน้าที่10ในแบบฝึกหัดนะครับ อวัยวะในระบบย่อยอาหารมีลักษณะอย่างไรบ้าง อวัยวะแรกที่เราจะพูดถึงนั่นคือช่วงแรกเลย เวลาเอาเข้าปากไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้ จุดประสงค์ของการเรียนรู้คือข้อ1สังเกตและอธิบายลักษณะและหน้าที่ของปาก ลิ้น ฟัน ขนาดเคี้ยว ข้อที่2รวบรวมข้อมูลและสร้างแบบจำลอง บรรยายลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร และการดูดซึมสารอาหารโดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับอันนี้จะเป็นการทดลองเล็กๆ ก็คือให้นักเรียนสังเกตข้าว จะเป็นข้าวที่บ้านนักเรียนก็ได้ ก็คือข้าวเนี่ยให้นักเรียนสังเกตข้าวว่ามีรูปร่างยังไง ตามที่ครูสังเกตมา มันก็จะมีรูปร่างค่อนข้างรี แล้วมีสีขาว แต่ข้าวบ้านใครถ้าเป็นข้าวกล้องมันก็จะมีสีแตกต่างไป หรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็จะมีสีแตกต่างไป แต่รูปร่างจะไม่ค่อยต่างนะครับ อันนี้นักเรียนสามารถบันทึกลงในตารางตามชนิดของข้าวที่นักเรียนสังเกตได้เลย บางบ้านหรือบางครอบครัวก็อาจจะเป็นข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ ให้นักเรียนบันทึกสีได้เลยนะครับ อันนี้ไม่มีผิดนะครับ ต่อไปการสังเกตลักษณะของข้าวสุกหลังจากเคี้ยว ให้นักเรียนลองเคี้ยวข้าวเลย เวลาเราเคี้ยวข้าวแล้วเราสังเกตลักษณะของเม็ดข้าวเป็นอย่างไร เคี้ยวได้สักแป๊บหนึ่ง รสชาติของข้าวมันจะเปลี่ยนเป็นรสอย่างไร ให้นักเรียนลองสังเกตและบันทึกลงในตารางที่1นะครับ ต่อมา เราจะพูดถึงการทำงานของปากลิ้นและฟันในขณะเคี้ยวข้าว มาชนิดแรกเลย ชนิดแรกคือปาก ปากนี่หมายถึงไม่ได้รวมทั้งหมดนะ หมายถึงตรงริมฝีปากที่ครูรูปมาให้ดู ปากหน้าที่ของมันก็คือ ปากมันจะปิดและขยับไปมาเวลาเราเคี้ยวข้าว นักเรียนสามารถบันทึกผลหลังจากนักเรียนเคี้ยวข้าวได้เลยนะ อย่างที่สองคือลิ้น ลิ้นมันจะ ลักษณะเป็นอย่างไรในขณะที่เราเคี้ยวข้าว ก็คือลิ้นจะขยับและคลุกเคล้าข้าวเข้ากับน้ำลาย จากที่นักเรียนรู้ ข้าวคือแป้ง และแป้งจะย่อยที่แรกเลยคือที่ปาก โดยน้ำลายจะมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าเอนไซม์อะไมเลสนะครับ มันสามารถย่อยแป้งและเริ่มย่อยที่ปากได้เลย โอเค ต่อมา ฟัน ขณะที่เราเคี้ยวฟันทำหน้าที่อย่างไร ก็ฟันก็จะฟันล่างมันจะมีฟันล่างและฟันบน มันขยับขึ้นลงเข้าหากันเพื่ออะไร เพื่อบดเคี้ยวอาหารหรือข้าว ขยับไปขยับมาเคี้ยวอะครับ เคี้ยวให้มันละเอียด เคี้ยวให้ข้าวมันเละ พอเคี้ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลืนเข้าไปที่คอ ลงคอ ลงกระเพาะอาหาร ไปลำไส้เล็ก ไปลำไส้ใหญ่นะครับ เพื่อดูดซึมสารอาหารเหล่านี้เข้าสู่ร่างกาย มาดูลักษณะของมันบ้าง ลักษณะของปาก ลักษณะของฟัน ลักษณะของลิ้น ว่ามีลักษณะเป็นยังไง และหน้าที่ของมันคืออะไร ลักษณะของปากริมฝีปากนะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับปิดเปิด เพื่อเอาอาหารเข้า เวลาเราอาหารเข้าในระหว่างที่เราเคี้ยว ปากเนี่ยมันก็จะปิดถูกไหม นักเรียนสามารถบันทึกได้เลย ก็คือปากเป็นช่องรับประทาน เป็นช่องรับอาหารเข้าสู่ร่างกาย และเป็นช่องกักเก็บอาหารขณะเคี้ยว ถ้าเราเคี้ยวแล้วเราเปิดปากไปด้วยแน่นอน พวกอาหารเหล่านี้ก็จะกระเด็นออกมานอกปากเรา โอเค ต่อมาลิ้น ลิ้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ลิ้นมีลักษณะเป็นแผ่นกล้ามเนื้อเรียว ปลายเรียวและแผ่นหนา นักเรียนสามารถเอากระจกมาและดูลิ้นของนักเรียนและบันทึกผลไปได้เลย อันนี้ก็คือลักษณะของลิ้นนะครับ แต่อันนี้คือหน้าที่ของลิ้น ลิ้นแน่นอนคือหนึ่งอะรับรส แต่หน้าที่ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วยตะล่อมช่วยคลุกเคล้าอาหารเข้ากับน้ำลาย ซึ่งน้ำลายเนี่ยมันจะมีเอนไซม์อะไมเลสที่ช่วยในการย่อยแป้งนะครับ ต่อไปลักษณะของฟัน ฟันของเรานักเรียนสามารถเอากระจกมาดูได้เลยว่า ฟันของเราเป็นลักษณะเป็นอย่างไร ฟันของเราก็มีเป็นซี่เรียงกันเรียงกันต่อกันสีขาว และฟันมีความแข็ง และอันนี้คือลักษณะของมันต่อไปหน้าที่ของฟันก็จะมีบดสับอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆมีฉีกด้วยนะ ถ้านักเรียนลองสังเกตเราจะมีฟันเขี้ยว ฟันเขี้ยวพวกนี้เอาไว้ฉีกอาหาร โอเค ต่อไปเลยนะครับ นี่คืองานวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 19 20 21 หน้า 19 เนี่ยจะเป็นคำถามรู้หรือไม่ 20 จะเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้ และตารางบันทึกผลให้นักเรียนทำการทดลอง ทำการทดลองในที่นี้หมายถึงอะไร สังเกตข้าวครับนักเรียน สังเกตข้าวว่าข้าวเนี่ยมันรูปร่างอย่างไร ข้าวรูปร่างอย่างไร ขนาดก่อนที่เราจะเคี้ยวกับข้าวมันจะเป็นรูปร่างยังไงหลังที่เราเคี้ยว ให้นักเรียนลองสังเกตนิดหน่อยนะครับ แล้วเวลาเราเคี้ยวไปสักพักหนึ่ง สักแป๊บหนึ่งรสชาติของข้าวจะเปลี่ยนไหม เป็นอย่างไร ส่วนหน้าที่ 11 ให้นักเรียนทำอภิปรายผลหน้าตารางที่ 2 นะครับ ให้นักเรียนทำแค่ตารางที่ 2 หน้าที่ 11 ส่วนตารางที่ 3 เดี๋ยวเราจะมาเจอกันสัปดาห์หน้าช่วงนี้เหตุการณ์ยังน่าเป็นห่วงอยู่ ให้นักเรียน เวลาออกไปข้างนอกนะครับ ใช้หน้ากากและแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆขอให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณครับ